สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 63 ครับ วันนี้เอาเครื่องยนต์มา 2 เครื่องครับ ยังไงวันนี้งานก็ต้อง เสร็จไปบ้างนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์บางครั้ง เขาจะทรยศครับ <laughs> เพราะเราไม่มีเวลาซ่อมในป่าครับ ยังไงก็ต้อง งานวันนี้ก็ต้องเดินให้ได้ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมากินมะม่วงครับ <laughs> กินมะม่วงสุกครับ วันนี้ได้มะม่วงมาครับ มะม่วงที่ในสวนยางนี่แหละครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ จานธรรม ถ้วยจานธรรมชาติ <laughs> เดี๋ยวขอล้างมือครับ ล้างมือเสร็จเรียบร้อยเราก็ กินมะม่วงก่อนครับ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเที่ยงวันแล้วครับ กินมะม่วงลงไปก่อน คิดว่าคงจะ กินข้าวก่อนนะครับ ทานข้าว วันนี้ก็ได้อาหาร ซื้อไว้ครับ ต้องมาอุ่นเอาครับ วันนี้คงจะ ไม่ทำกับข้าวครับ เพราะว่า ใช้เวลาเยอะครับทำกับข้าว คงจะ เอากับข้าวที่ ซื้อเมื่อวานตอนเย็นครับ ใส่ใน ตู้เย็นไว้นี้คงจะมาอุ่นเอาครับ คงจะ ให้ขาดความร้อน สักเล็กน้อยครับ นี่มะม่วงที่เราปลูกไว้ในสวนนะครับ เราก็เอาไปบ่มครับท่านผู้ชม เอาไปบ่มพวก ใช้แก๊สก้อนบ่มครับ ถ้าไม่ใช้แก๊สก้อนบ่มนี้ไม่ได้กินแล้วครับ <laughs> เพราะแมลงวันทองนี่ เขาไข่ไว้แล้วครับ ถ้าบ่มแก๊สก้อนนี้เขาจะสุกไวนะครับ ภายในประมาณ3 วันเขาสุกครับ หวานอร่อยครับ วันนี้ผมมาสวนคนเดียวครับท่านผู้ชม <laughs> ช่วงนี้ฝนตก บรรยากาศก็ร่มเย็นครับ ลมพัดใบไม้ครับท่านผู้ชม นี่ครับใบไม้ ช่วงนี้ลมพัดดีครับ อากาศก็ เย็นสบายครับ อากาศก็ประมาณสัก 27-28 องศานะครับ ประมาณนี้แหละครับ ผมว่าจะกินข้าวก่อนก็ มันไม่หิวครับ <laughs> นู่นแหละครับคงจะประมาณสัก 2 โมงเย็นนะครับคงจะกินนะครับผมว่านะผมกินนี่ผมอิ่มแล้วนะกินมะม่วงมาแล้ว กินมะม่วงก็อิ่มไปแล้วครับ คิดว่า คงจะไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมากินทีหลังก็ได้ครับ <laughs> อย่างนั้นเราก็ กินนมไปก่อนครับ พอดีผม ซื้อนมมาแล้วครับ กินนมไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามันไม่หิวแท้มันไม่หิวจริงครับ ไม่หิวจริงก็ ยังไม่อยากกิน กินนมไปก่อนก็ได้ครับนี่ครับนมผมซื้อมา กินนมไปก่อนแล้วก็ กินน้ำ เราไปทำงานสักชั่วโมงนะครับ นู่นแหละครับผมไปตัดหญ้าบนเขานู่นครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ยา กำจัดศัตรูกำจัดพืชนะครับไม่ใช้ ยาพ่นหญ้าครับ ผมก็จะตัดเอาครับ กินน้ำ เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานต่อที่บนเขาครับ น้ำขวดนี้เราจะพกไปด้วยครับ ไว้ไปกินบนเขานะครับ อันนี้ทุกอย่างเราก็เผาทิ้งครับ คลิปนี้คงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ การใช้ชีวิตในสวนนะครับ <laughs> กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ